กัน ณภัทรครับเปิดใจว่า happy กับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับในเรื่องของงานเพลงกับค่ายใหม่อย่าง Love Is ครับขณะเดียวกันก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับบ้านหลังเดิมซึ่งเป็นค่ายปลุกปั้นเพราะว่าได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวเป็นเรื่องแรก แล้วในละครพีเรียดที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำครับเรื่องลูกกรุงเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ประกบกับนางเอกสุดแซ่บอย่างมารีเบิร์นเนอร์อีกด้วยครับ
ครับสำหรับปีนี้ก็มีผลงาน ที่หลักๆเลยก็จะเป็นละครครับเป็นละครยาวกับทางช่องวันนะครับผมซึ่งเป็นละครที่เราเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกในชีวิตเลยนะครับเพราะว่าอย่าง เรื่องแรกของผมก็คือเรือนแพเนี่ยก็เป็นพระเอกร่วม3คนกับพี่สนพี่โตโน่นะครับผมแล้วก็มาเป็นคู่กรรมก็เป็นตัววนัทซึ่งพี่บี้ก็เป็นพระเอกนะครับแล้วก็มาเป็นล่าสุดคือ โหหลายปีเหมือนกันกับบัลลังก์เมฆซึ่งเป็นปรกเป็นลูกของพี่อ้อมพิยดาแล้วก็พี่มอสปฏิภาณแล้วก็มาเรื่องนี้ครับเป็นละครเรื่องแรกที่เราได้เป็นพระเอกเต็มตัวกับละครเรื่องลูกกรุงครับซึ่งเล่นกับน้องมารีเบอร์เนอร์นะครับก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายไปประมาณ 3-4 ตอนละก็ ผมว่าสนุกมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รอดูคิดว่าประมาณกลางปีนี้ได้ชมกันแน่นอนน้องมารีเก่งมากแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เราไม่เคยร่วมงานมาก่อนแต่ว่าได้เห็นผลงานเขาจากภาพยนตร์บ้างในละครบ้างก็รู้สึกแบบคือเราชื่นชม ความสามารถของเขาในการแสดงมากๆแล้วก็วันหนึ่งพอเราได้มาเล่นคู่กันเนี่ย มันก็มีเคมีบางอย่างที่น่าสนใจสนุกครับแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นหลายๆซีนที่แบบ น่ารักแล้วก็มีความดราม่ามีความ มีเพลงเพราะๆให้ฟังในเรื่องนี้ด้วยครับงานเพลงก็ทำเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับทาง Love Is Entertainment นะครับผมด้านงานเพลงเนาะก็ หลังล่าสุดที่เราได้ปล่อยออกไป2ซิงเกิลกับเพลง Sticker แล้วก็เพลงประกาศซึ่งเป็นเพลงที่ทำออกมาเพื่อ ช่วงวันคริสต์มาสช่วงวันปีใหม่โดยเฉพาะเนี่ยก็ happy นะครับผมเพราะว่าเราได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของการทำงานเพลงได้เป็นศิลปินที่ผมว่ามันโตขึ้นแล้วก็ได้ทำงานกับคนที่เป็นคนดนตรีจริงๆอย่างพี่บอยโกสิยพงษ์ที่เขาแบบ เป็นนักแต่งเพลงที่เราชื่นชมเขามาตั้งแต่เด็กๆนะแล้วก็ชื่นชอบเพลงเขามากแล้วก็วันหนึ่งได้ทำงานกับเขาก็แบบตื่นเต้นดีใจมากๆ happy นะแล้วก็เราได้ อยู่ท่ามกลางศิลปินที่แบบเป็นศิลปินคุณภาพจริงๆนะฮะคือร้องเพลงเพราะจริงๆแทบทุกคนแล้วก็ เราขอบคุณมากๆที่แบบเขาให้เราเป็นหนึ่งในนั้นน่ะคือเขาเลือกเราแล้วก็แบบอยากทำงานให้เราผมแบบมีความสุขมากๆกับค่ายนี้เลย